ฝันว่าตนเองย้ายบ้านหรือย้ายห้องนอนของตนเอง ทายว่าฐานะของตนจะเปลี่ยนแปลงไป จะเปลี่ยนเป็นดีหรือร้ายให้สังเกตในฝันว่าที่อยู่ใหม่ดีหรือร้ายอย่างไร หรือแตกต่างกับของเดิมอย่างไร เลขเสี่ยงโชคลงทุน เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ